สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวต้มกุ้งนะคะ วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ใช้ข้าวสวยในการทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเราเลยนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ วันนี้เราใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ก็คือก่อนที่จะได้เมนูนี้มาก็คือเราหุงข้าวนะคะ ใส่น้ำน้อยเกินไปนะคะทำให้ข้าวของเรานะคะ ดิบนะคะ เราก็เลยคิดเมนูขึ้นมาเป็นเมนูข้าวต้มกุ้งนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีหัวกุ้งนะคะ มีกุ้งขาวแกะเปลือกนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมตำนะคะสำหรับไว้เจียวนะคะ รากผักชีค่ะ เห็ดหอม ต้นหอมผักชีซอย น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสรสหมู พริกไทยเม็ด เกลือ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปนะคะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวได้เลยค่ะค่ะ พอกระเทียมเจียวของเรานะคะ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็กระเทียมของเราก็เหลืองจนเกือบไหม้นะคะ ตักขึ้นพักไว้นะคะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่หัวกุ้งลงไปผัดในน้ำมันที่เจียวกระเทียมนะคะ หัวกุ้งเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะตัดขาออกนะคะ ตัดที่เป็นส่วนแหลมๆออกนะคะ ถ้าเราใส่หัวกุ้งด้วยจะทำให้ข้าวต้มของเรานะคะ รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ จะมีมันกุ้งเพิ่มมานะคะ ให้ข้าวต้มของเรานะคะ อร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ พอหัวกุ้งของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ผงปรุงรสนะคะ พริกไทยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ข้าวสวยลงไปต้มเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ ค่ะ เราก็จะต้มต่อไปนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ พอให้ข้าวนะคะ มีความหนืดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มข้าวมาได้ประมาณเกือบ สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ เมื่อรสชาติใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวกุ้งลงไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาหน่อยนะคะ อยากได้ความเหนียวของข้าวนะคะ ความอร่อยมากกว่านี้นะคะ ก็ใช้เป็นข้าวสารต้มเลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวสุกเอามาต้มนะคะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่เท่ากับเอาข้าวสารทำตั้งแต่แรกนะคะ แต่ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆนะคะ ส่วนหัวกุ้งนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องตักออกก็ได้นะคะ เวลาเราจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็ไม่ต้องตักหัวกุ้งไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวติดคอนะคะ เพราะว่าเราตัดขาตัดส่วนที่เป็นแหลมๆออกแล้วนะคะ สามารถตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะพอกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูข้าวต้มกุ้งของเรานะคะ สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าใครจะปรุงน้ำตาลเพิ่ม น้ำส้มเพิ่ม พริกป่นเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูข้าวต้มกุ้งของเรานะคะ ข้าวต้มกุ้งนะคะ ก็เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่นะคะ หรือว่าเป็นคนป่วยนะคะ หรือว่าเป็น ทานแก้แห้งก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ